การวางแผนสำหรับนักเทศน์และวิทยากรนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ของประธานในการดูแลทั้งนักเทศน์และวิทยากร ทำอย่างไรมาดูกัน คำอธิบายบอกว่าการดูแลนักเทศน์เนี่ย และวิทยากรเนี่ยเป็นหน้าที่ของประธานนะครับ นักเทศน์ก็คือผู้ที่ถูกเชิญมาเทศนาในค่ายนะครับ ก็คือหลังจากที่เราร้องเพลงนมัสการกันเนี่ยก็จะมีอาจารย์ขึ้นมาเทศน์อันนั้นแหละก็คือนักเทศน์ประจำค่ายนะครับ นักเทศน์เนี่ยอาจจะมีหลายคนก็ได้นะ ซึ่งก็แล้วแต่กรรมการจะกำหนดนะครับ ว่าจะให้นักเทศน์นั้นมีกี่คน อาจจะมีคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะมี 2-3 คนก็แล้วแต่ วิทยากรก็คือผู้ที่ถูกเชิญมาสอนในช่วงเรียนตามห้องหรือว่าเวิร์กช็อปนั่นเอง ที่เราแบ่งกันเป็นห้องๆนะ ก็คือวิทยากรประธานก็ต้องเป็นคนดูแลด้วย การดูแลนักเทศน์นั้นทำอย่างไร เมื่อนักเทศน์เดินทางมาถึงค่ายแล้วประธานเนี่ยหรือว่าสตาฟเนี่ยต้องไปต้อนรับเป็นพิเศษและพาไปยังห้องพักที่จะเตรียมเอาไว้ให้นะ เมื่อเราเห็นนักเทศน์เดินทางมาถึงแล้วเนี่ย ประธานเป็นหลักนะก็คืออาจจะสั่งให้สตาฟเนี่ยไปต้อนรับมาหรือว่าประธานไปต้อนรับตัวเองอาจจะยิ่งดีแล้วก็พาไปที่ห้องพักที่จะเตรียมไว้ให้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาห้องประชุมเนี่ยประธานหรือสตาฟเนี่ยควรไปเชิญนักเทศน์มานั่งในห้องประชุมนะที่จะเตรียมไว้ให้ด้านหน้าก็คือ ด้านหน้าที่นั่งของแขก VIP นะ จะต้องเตรียมน้ำเตรียม ที่นั่งให้เรียบร้อยให้กับเขานะครับ โอเคเตรียมน้ำดื่มให้อาจารย์เสมอก่อนขึ้นเทศนาเนี่ยเอาน้ำให้อาจารย์ด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์คอแห้งพูดไปไม่ไหว โอเค ต่อไปเมื่อถึงเวลาเทศนาเนี่ยประธานต้องขึ้นไปแนะนำนักเทศน์ให้ที่ประชุมก่อน จึงค่อยเชิญนักเทศน์ขึ้นมาเทศนาต่อไปนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกในการ อาจจะครั้งแรกหรือว่าทุกครั้งเลยก็ได้ที่เราจะไปแนะนำนักเทศน์ให้ที่ประชุมรู้ก่อนว่านักเทศน์คนนี้มีประวัติอย่างไรบ้างถือว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็นการชื่นชม ในการที่เราได้เชิญเข้ามาด้วย นี่ก็คือเกี่ยวกับนักเทศน์ และการดูแลวิทยากรทำอย่างไรบ้างก็เหมือนกันเลยเมื่อวิทยากรเดินทางมาถึงค่ายเนี่ยประธานและสตาฟก็ต้องไปต้อนรับแล้วก็พาไป ยังห้องพักที่จะเตรียมไว้ให้ แล้วก็ จริงๆเมื่อเกี่ยวกับเรื่องอาหารด้วยนะจริงๆเมื่อถึงเวลาอาหารเนี่ยก็ควรที่จะไปเชิญเขามาทานอาหารด้วยซึ่ง แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับทานอาหารของแขก VIP ด้วยเช่นกัน ต่อไปก็เมื่อถึงเวลาเรียนตามห้องเนี่ยประธานหรือกรรมการคนอื่นเนี่ยควรแนะนำตัววิทยากรให้ที่ประชุมทราบด้วยนะ เวลาที่เราเรียนตามห้องเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบางทีอาจจะมี กรรมการหรือว่าอาจารย์มาแนะนำ คนนั้นๆให้ บางทีถ้าหากว่าให้อาจารย์ก็คือ ถ้าให้อาจารย์มาแนะนำตัวเองมันก็แบบ โอ้เดี๋ยวมันอวดตัวเองมันก็จะดูไม่ดีใช่ไหมดังนั้นให้คนอื่นมาพูดข้อดีให้มันดูดีกว่า ก็เลยเราควรที่จะให้เกียรติด้วยการ ชื่นชมเขา กล่าวถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยทำมาแล้วทำให้ที่ประชุมเห็นว่าเขาเป็นคนที่เก่งขนาดไหนที่จะมาสอนนะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมน้ำดื่มให้วิทยากรด้วยเสมอนะครับที่จะ มีน้ำดื่มให้เขาด้วยเขาจะได้สอนได้ต่อเนื่อง เกี่ยวกับการสอนของนักเทศน์นะครับก็ เราไม่จำเป็นต้องกำหนดการสอนให้กับนักเทศน์นะครับเพราะว่าเรา เวลาเราส่งจดหมายไปขออาจารย์มาเป็นนักเทศน์เนี่ยแล้วก็ส่งตัวโครงการไป แล้วก็บอกถึงเป้าหมายว่าชัดเจนอยู่แล้ว ในตัวโครงการนั้น ดังนั้นนี่นักเทศน์เขาก็จะเตรียมได้แบบอิสระตามวัตถุประสงค์ของค่ายเลยเราไม่จำเป็นต้องกำหนด แล้วก็เกี่ยวกับการสอนของวิทยากรเนี่ย ควรที่จะกำหนดและก็อธิบายหัวข้อการสอนในแต่ละห้องเอาไว้นะว่า ให้ วิทยากรเนี่ยเตรียมข้อมูลมาได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็ ถ้าให้ดีเนี่ยอาจจะขอให้วิทยากรส่งแบบการสอนให้กรรมการพิจารณา เพิ่มเติมแก้ไขตามต้องการที่กรรมการต้องการนะแต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีวิธีไม่ได้มีการเช็คแบบนี้เพราะว่ามันกับ คือเราจะไป ขอเช็คจากเขามันก็ดูไม่ดีใช่ไหมเพราะเราเป็นผู้น้อยกว่าเขาเป็นผู้อาวุโสเราก็ บางทีเราก็ไม่ควรที่จะ ไปก้าวก่ายมาก แต่ก็ถ้าให้ดีเราก็ควรที่จะขอตรวจสอบด้วยความนอบน้อมถ่อมตัวนะคิดว่าในอนาคตถ้าเป็นผมในอนาคตผมก็อยากจะขอนะขอให้เขาช่วยส่งแบบสอนมาให้ แต่รุ่นต่อไปจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็จบเท่านี้ มีใครจะถาม ก็ถามได้ครับ